I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
พามาดู r15 นะครับ ซึ่ง r15 ทำการติดระบบ Quick Shifter นะครับ เป็น Quick Shifter แบบอะไรนะ เขาเรียกว่ายังไงแม่เหล็กป่ะ
ไม่เหล็กครับ
อ๋อ นี่นะครับ เพื่อนๆ เห็นไหม นี่นะครับ จะไปลองทดสอบดูว่ามัน smooth ไหม smooth ไหมอะดาว
ผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อย smooth
กำคลัตช์เข้าเกียร์เหมือนเดิม ต้องลองนะครับ โอเค รบกวนเจ้าของรถไปย้ายรถแบบเวพันให้หน่อยนะฮะ ปรับกันสะบัดก่อนนะครับตอนแรก โอเคนะครับ
หลังจากเกียร์สองไปแล้วเหรอที่นี่มันค่อย smooth
อ๋อ
รอบสูงๆนิดนึง
ต้องรอบสูงนิดนึงเนาะ โอเคนะครับ ต้องไปทดสอบลองดูนะครับ หลังจากที่ เห็นการทดสอบของ Quick Shifter รุ่นไทยากะไปแล้ว ตอนนี้เป็น Quick Shifter ของอะไรนะรุ่นไหน ลายเนิน สายเหินนะครับ Quick Shifter สายเหินนะครับ เป็นยังไงไปดูกันนะครับ เฮ้ย ไม่ติดอ่ะ อ๋อ Quick Shifter สายเหินนะครับ แอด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  โอ้หามึงเอ้ย เฮ้ยเรามาจับท้ายรถทำไมเนี่ย เอารถค่อนข้างที่เยอะฮะ อ่ะ ไปดูกันนะครับการทดสอบ Quick Shifter ของสายเหินนะครับ ของ Yamaha R15 นะฮะ เอาละลากล้อฮะ โอ้ อาสิทัศน์แสงดา สิทัศน์นะครับ เกียร์เดี๋ยวผมไล่ทีละเกียร์เลยแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้โห คัดค่อนข้างที่จะสูงฮะ โอ้ CBR 1000นะครับพี่เอ๋นะครับ เกียร์3นะครับ ลาก โอ้โห รถขวางหน้าก่อนนะ เกียร์3ลาก redline แล้วสับต่อนะฮะ สับ4แล้ว โอ้โหห้างัดไม่ขึ้นว่ะ โอ้โห ต้องรอบสูงๆนะครับ5แล้วก็6นะครับ โอ้โห นึกว่า5งัดตะกี้ค่อนข้างที่จะงัดยากนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคนะฮะ สรุปนะครับ รู้สึกว่าเกียร์2ขึ้นไปนะฮะ นี่สับตะกี้เตะ quick shifter นะฮะ3 4 5 6ต้องเร่งรอบสักหน่อยต้องรู้สึกว่ามันต้องเพิ่มรอบนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆหลังจากที่ ขับแล้วรู้สึกว่ามัน smooth ไหมถามว่า smooth ไหมต้องรอบสูงเท่านั้นนะครับ ของ Quick Shifter R15 ตัวนี้นะฮะ แต่ถามว่าขับมันไหมก็มันตามสไตล์ของ Quick Shifter นะครับเพื่อนๆ ครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยโอเค
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.